ขายของสนุกไหม สนุกมากทุกคน หนูไม่คิดว่ามันจะ enjoy ได้ขนาดนี้ คือ สนุกมากแล้วแบบว่าวันสุดท้ายตกใจมากคือเราด้วยความเป็นปีแรกใช่ปะหนูก็ไม่คิดว่าแบบเราจะสามารถขายของทุกอย่างในบูธได้ขนาดนี้คือหนูได้ยินมาว่าแบบเอ้ยมันขายได้อะไรอย่างงี้มันขายได้นะอะไรอย่างงี้พอขายจริงปุ๊บมันขายได้เฉยเลยหนูก็แบบไม่คิดว่ามันจะขายได้ขนาดนี้ ขายยันน้ำปลาน้ำไม่ก็แบบว่าเห็นว่าอยากกินน้ำก็แรกก็ไม่คิดไงก็หยิบมาเฉยๆน้ำปลาก็ไม่คิดว่าจะมีคนซื้อจริง ชอบกิจกรรม Add Friend มาก เฮ้ยถ้ามีอีกก็แบบว่าไว้จัดอีกนะคะ ไว้แบบมาพูดคุยกันได้อีก จะได้แบบสนิทกันมากขึ้น เอาน้ำปลาไปแบ่งกินหน่อย ก็น้ำปลาไปแล้วนี่ ตอนนี้น้ำปลาอยู่ไหนบอกที แค่หมูเป็นกระสอบจะกินยังไงให้หมด หมดเพื่อน ก็เทแบบเทกินทุกวันนะเดี๋ยวก็หมดจริงๆ น้ำปลาก็ต้องอยู่ในครัวเนาะ <laughs> ก็เผื่อแบบว่านี่ไง เผื่ออยู่ในห้องนอนอะไรอย่างงี้ เผื่อแบบตื่นมาแล้วแบบรู้สึกว่าแบบต้องการความเค็ม เออ ก็หยิบมากิน เออ ใครจะเอาน้ำปลาไปไว้ในห้องนอน เอาเข้าไปทำไมก่อน เผื่อมีคนเอาไปไว้ไง ใครจะไปรู้ คือให้เอาไปไว้ในห้องนอน <laughs> ก็เผื่อไงทุกคน คนหนึ่งน้ำปลา คนหนึ่งน้ำมะนาว ใช่ โอ้อีกนิดนึงซื้อถ้วยเลยก็ได้นะ